oh you're doing very good very วันนี้นะคะมาทำพิซซ่ากินกันค่ะเป็นพิซซ่าสำหรับคนที่เป็นมังสวิรัตนะคะหรือว่าวีแกนนะคะสามีนุ้ยซื้อแป้งโดที่ทำพิซซ่าเป็นแป้งสดซื้อมาจากพับบิกค่ะเขามีแป้งนะคะเป็นก้อน ที่เราสามารถเอามาทำเป็นพิซซ่าได้นะคะก็ต้องเอามาโรโรนะคะให้มันแบนๆแ,แบบนี้นะคะนุ้ยก็ไม่เคยทำทำเป็นครั้งแรกค่ะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงคลิปนี้อาจจะหออัวเราะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าขำกันค่ะตลกกันเพราะว่าทำถูกทำผิดนะคะมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะ,ะ yeah. Yeah. you try throw the air? Like, you know, the pizza guys yeah. They say Or to to throw know more want air pizza that makes in thin it the the it Like throw it at Wow, look at you. up. ร่อ a แป้งไ a ร่ a นแป้งมาแป้งเป t นรูนะคะก็ต้ cover the hole. ร่อนแป้งไปร่อนแป้งมาแป้งเป็นรูนะคะก็ต้องมาปิดรูค่ะ That's uh, when you throw it in the air. I guess that's how you get it more thin. Yeah, because I like it. I like it thin. มนมย y can cover the hole. Yeah. นุ้ยก็สลัดเป็นแป้งโรตีเลยนะคะเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นพิซซ่าโรตีค่ะ Will it go on okay, the pan? Honey. Yeah. Maybe you can cover the hole in Okay, now you want to put on the sauce. My hand is clean. Yeah. Good. Okay. Now? Yeah. And keep it in it? Well, spread it around. And keep it fine? Uh, you can put it all. You sure? Yeah. You get it all. You will meet with a Fresh tomato. Yeah. No. Let's spread that around. Mm -mm. No meat. I say, uh, meat? No. no, I said pepperoni. It. No, no pepperoni. Okay. It's a uh, vegetarian version. Yeah. Okay. Put this pizza. Miyoko's. Uh huh. she's lady in San Francisco and she makes the vegan cheese very good for your heart uh huh. and she makes different special cheeses they use in expensive uh huh. restaurants วันนี้นะคะนุ้ยมาช่วยสามีทําพิซซ่าค่ะและนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทําจากเม็ดมะม่วงหิมมาพานนะคะขวดเล็กๆแบบนี้อยู่ที่ราคา8ดอลลาร์เลยนะคะ Now pour on the pizza Everywhere. Okay, um, fresh basil. What I would love to have is jalapenos. <laughs> okay. That's been okay. Well, we have to wait till this reaches 500. 500. Okay. The temperature is going okay. slowly, going up. See it going up? Yeah. Okay. It's almost there. Okay. So that way. Oh, so okay. now it's ready. You open. It's very hot. ready yeah y e a h which one top or low uh put it on the low how long อันนี้ i อ look good huh? until it's ready okay ขั้นตอนต่อไปจากนี้ก็คือการเฝ้ารอพิซซ่าให้สุกนะคะก็ต้องคอยระวังไม่ให้ไหม้นะคะเพราะไฟเนี่ยก็คือความร้อนสูงสุดเลย สามีนุยแบบลุ้นอยู่หน้าเตาอบนะคะว่าแป้งโดแบบที่เราซื้อมาแบบสดๆเนี่ยเอามาทำพิซซ่าจะอร่อยไหมเวลาเปิดตู้เตาอบนะคะให้เราไปยืนข้างนะคะอย่าไปยืนข้างหน้านะคะเพราะว่าไอความร้อนมันพุ่งออกมาจากเตาอบต้องระวังนะคะ Yes พิซซ่าร้อนๆมาแล้วจ้าเอาออกจากเตาอบเนี่ยนะคะสามีบอกว่าขอบๆเนี่ยเพอร์เฟกนะคะสมบูรณ์แบบมากนะคะเพราะว่ามันจะแบบไม่นิดเดียวนะคะแล้วก็ร้อนหอมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดนะคะตัดแบ่งจะได้กินนะคะแล้วก็ถ้าหาว่ากินไม่หมดก็จะได้เอาใส่ฟอยล์แล้วก็เข้าตู้เย็นค่ะ มาดอดูกันนะคะ it <laughs> Let it cool. Okay. It's not hot h o ะนี No. Ah, okay. Oh, are they going down. Yeah, you have to eat when when it s yeah fresh. It's hot. that cannot eat normal good cheese the people cheese this for สำหรับคนที่แพ้ถั่วนะคะก็จะไม่แนะนำนะคะเพราะว่าชิดเทียมที่เราใช้เนี่ยทำมาจากเม็ดมะม่วงหิม,มาพานนะคะแต่ถ้าใครไม่แพ้ถั่วก็กินได้คะ่ะรสชาติอร่อยดีด้วยนะคะ

กดปุ <Good. S 2> mm ้ดพริออนนี้นี่นะครับพิซซ่าพอช่วยสามีทําพิซซ่าเสร็จนุยก็มาชงชาตรามือนะคะรสชาติเข้มข้นอร่อยหอมหวานเหมือนที่ไทยเด็ะเด่เลยค่ะ Bye. Okay.